สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวเด่นแมเนเจอร์กับช่วงหน้าหนึ่งแน่นอนครับวันนี้เราก็อยู่กัน2คนคุณปิยนันท์มีภารกิจพิเศษนะครับ
หน้าหนึ่งแน่นอน ใช่ครับไปสัมภาษณ์แหล่งข่าวเช่นเคยนะฮะ
ไป ครับผมวันนี้ก็ปล่อยให้เรา2คนอยู่กับท่านผู้ชมทั้งทาง News One แล้วก็ทางใน YouTube นะครับในเพจ
อ่าครับผม
astv ผู้จัดการไลฟ์
เออ ไม่ใช่นะฮะเป็น MGR Online Live แล้วฮะ
โอ้โหผมนี่ตกข่าวมาก
เขาเปลี่ยนมานานแล้วคุณโอ้
ผมไปอยู่ที่ไหนมาใช่ไหมครับ
ย อยู่บนดอยไหนอะเนี่ย
อยู่บนดอยผมเพิ่งกลับมาจากดอยไงแล้วก็เพจของข่าวเด็ดแมเนเจอร์นะครับก็สามารถเข้าไปดูกันได้ครับ
อ๋อ อ่าครับ ครับ
มากันที่ข่าวดีกว่าเมื่อวานนี้คุณกิตินันท์เข้าเป้าไปกี่ข่าว
หนึ่งเรื่องด้วยกันนะครับนั่นก็คือเรื่องที่นายกรัฐมนตรีขอให้ผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาย้อนกลับไปดูอดีตก็จะเข้าใจสถานการณ์ไทยครับ
ครับ ของผมเป็นพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชครับ
ครับ
มากันถึงวันนี้ครับก็มีพระราชพิธีเก็บอัฐิ สมเด็จพระสังฆราชนะครับ
ครับ
โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ประกอบพิธีเก็บพระอัฐิ สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกที่วัดเทพศิรินทราวาสก่อนที่เจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญไปประดิษฐานพระตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารโดยทางวัดเปิดให้ประชาชนสักการะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 19 ธันวาคมก่อนจะมีพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล 20 ธันวาคมครับ
อ่าครับ
ก็ใกล้ๆใกล้ๆออฟฟิศเรา
ใช่ครับวัดบวรนิเวศวิหารอืม
ก็ไป ชาวพุทธนะครับก็ไปสักการะพระอัฐิกันได้อย่างคุณกิตินันก็อาจจะไม่ไป
อ่า
เพราะว่าเป็นคริสต์นะครับ
อ่าครับครับ
แต่เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะแวะไปครับ
ครับผมมาเรื่องต่อไปนะฮะเป็นเรื่องราวนักการเมืองคุกคามบ้านแกนนำต่อต้านโรงไฟฟ้าถ่านหินกลางดึกครับ
เฮ้ยจริงเหรอ กลางดึกเลยเนี่ยนะ
ใช่ครับไปกันที่จังหวัดสงขลากันเลยครับเมื่อทางด้านนายกอบตปากบางเทพาอำเภอเทพาพร้อมกับพวกนะครับเดินทางมายังบ้านแกนนำคัดค้านโรงไฟฟ้าถ่านหินกลางดึกพร้อมกับตะโกนเรียกให้เปิดประตูบ้านก่อนถีบประตูบ้านแล้วบอกว่าออกมาจะยิงให้ตาย
อ้าวแล้วใครจะออกมา
นั่นน่ะสิฮะแล้วจึงยิงปืนขู่หลายนัดก่อนกลับไป
โอ้โห
ด้านเครือข่ายคนสงขลาปัตตานีไม่เอาโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพานำชาวบ้านเข้าแจ้งความต่อสถานีตำรวจภูธรเทพาแล้วนะครับเพราะเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
โอ้ยผมนึกถึงละครสมัยก่อนเลยนะ
ใช่
ละครย้อนยุคอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่ามีคนไปข่มขู่อะไรเงี้ยไม่คิดว่า
เออ ยุคนี้สมัยนี้มันจะ
โอ้โหยุคนี้จะยังมีอยู่
ใช่ฮะบ้านป่าเมืองเถื่อนมากๆเลยคุณณรงค์
โอ้โหก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะครับของผมนะครับเป็นเรื่องราวที่ต้องบอกว่าเป็นโชคสองชั้นแต่โชคน่าจะเป็นโชคร้ายมากกว่านะครับสำหรับคุณโจรคนนี้นะครับ
นั่นน่ะสิครับ ยังไง อ้าวเหรอ
เหตุเกิดที่จังหวัดหนองคายครับ
อืม
มีการไปจับกลุ่มหนุ่มวัย 27 ปีก่อเหตุใน ฐานที่ว่าไปลักชุดชั้นในครับ
อืม
พร้อมของกลางเนี่ยจำนวนมากอย่างที่เห็นนะฮะ
เออ
โดยพบว่าระหว่างที่หลบซ่อนตัวอยู่นะครับขณะที่ตำรวจบุกไปถึงบ้านเพื่อจะจับกุมเจ้าตัวได้
อืม
กลืนยาบ้าครับลงท้อง
โอ้โห
20 เม็ดเลยฮะ
<laughs> กินอะไรเยอะแยะ
เพราะว่ากลัวไงกลัวตำรวจเห็นอ้าวมียาบ้าด้วยนะครับแต่สุดท้ายนะพอจับได้ก็ต้องพาไปล้างท้องที่โรงพยาบาลก่อนมาดำเนินคดีนะครับ
อ๋อ อื ม เออ
เจ้าตัวรับสารภาพว่าเคยถูกจับกุมในข้อหาลักชุดชั้นใน
อ๋อ
เคยโดนมาแล้วนะแล้วก็เพิ่งพ้นโทษมาเมื่อ4
ใช่
เดือนก่อนครับ
อืม
จึงไปทำงานเป็นมีอาชีพเก็บดอกเบี้ย
เออ ฮะเก็บดอกเบี้ย
มาเพื่อซื้อยาบ้ามาเสพครั้งละ 20 เม็ดครับ
โอ้โห อ
พอืเกิดความคึกคะนองก็ขี่รถไปฉกชุดชั้นในมา
ม โอ้
เพราะว่าเห็นแล้วชอบ
อืม
อันนี้ก็ผมว่าถ้าสมมติพ้นโทษออกมากลับตัวเป็นคนดีก็ไปทำงานที่โรงงานชุดชั้นในน่าจะดีนะครับเพราะว่าเขาเห็นแล้วชอบก็ไม่แน่อาจจะได้ครีเอทีฟอะไรบางอย่าง
เออ นั่นน่ะสิฮะ เออ อืมดีกว่าไปลักขโมยของเขามานะฮะมาเรื่องต่อไปนะครับเป็นปัญหาจากการเล่นแชร์
นะครับ เล่นแชร์
เชื่อไหมฮะคุณดรงค์อยู่นี้เนี่ย Facebook นี่ก็มีการเล่นแชร์กันด้วย
เดี๋ยวนะเล่นแชร์ผ่าน Facebook เนี่ยนะ
ใช่ครับเปิดเป็นกลุ่มเลยฮะ
แล้วเขาไม่รู้จักกันมาก่อน
อ่าใช่
แล้วจะไว้ใจอะไรกันยังไงอะฮะ
นั่นแหละสิฮะและเกิดปัญหาเกิดขึ้นมา
เกิดปัญหายังไงครับ
โกงครับ
หรอฮะ
ไปกันที่จังหวัดพิษณุโลกกันเลยครับเมื่อทางด้านตัวแทนผู้เสียหายจากการเล่นแชร์ออนไลน์ผ่านกลุ่ม Facebook ที่มีชื่อว่ากระเป๋าตุงบายแม่ตาลเข้าพบผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 4 เพื่อขอความช่วยเหลือหลังถูกท้าวแชร์โกงเงิน 20 ล้านบาท
20 ล้านเลย
ใช่ฮะจากการตั้งวงแชร์3ลักษณะคือมีดับเบิลพิเศษวงพิเศษแล้วก็วงออมกินดอก
โอ้โห
มีสมาชิกอยู่195คน
195 คนเลย
ใช่ครับส่วนใหญ่ลงเงินไม่ต่ำกว่ารายละ20,000 บาท
เยอะนะ
จนถึงหลักแสนบาทนะคุณดรงค์
โอ้โห
อีกทั้งยังพบว่าเป็นภรรยาดาบตำรวจนายหนึ่งเกรงว่าคดีจะไม่คืบหน้า
ก็เลยมาร้องทหาร
ทางละ ใช่ครับทางด้านทหารก็เตรียมนัดหลายฝ่ายนะฮะหาข้อยุติในวันที่ 21 ธันวาคมนี้ครับ
นะครับ
โอ้ย
ก็เป็นเรื่องที่ผมว่าบางทีนะเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยนะครับโอ้โห
เอ อ
นะ
คือเรื่องแชร์มันดูผิดกฎหมายนะคุณดรงค์
มันผิดกฎหมายอยู่แล้วครับเรื่องแชร์เนี่ยฮะ
ใช่จริงๆอะลงทุนในลักษณะที่ว่ามันถูกกฎหมายมีเยอะแยะทั้งทางด้านออมเงินมั่งในบัญชีธนาคารหรือไม่ก็ซื้อกองทุนอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
นี่ครับเรื่องเงินเนี่ยปรึกษาคุณกิตินันได้ยกเว้นยืมนะฮะยืมนี่
ไม่ ไม่มีให้ยืมนะ
ไม่มีให้ยืมเหมือนกันครับปิดท้ายครับกับข่าวการลาสิกขาบทของพระเอกคนดังคนนี้เลยครับณเดชน์
คือ อ๋อนั่นเองกิริยานะ
ใช่ครับณเดชน์เนี่ยครับเขามาบวชแล้วตอนนี้ก็ลาสิกขาบทไปแล้วหลังร่วมโครงการอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติเป็นเวลา16
เรียบร้อย
วัน
อืม
และมาปฏิบัติธรรมที่วัดป่ามัชชิม วาส จังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
โดยมีมารดาและแฟนคลับนะครับมาร่วมพิธีจำนวนมาก
อือหือ
โดยณเดชน์นะครับกล่าวว่าแม้จะเข้ามาบวชในระยะสั้นๆเนี่ยแต่ก็ได้ข้อคิดมากมายจะนำไปใช้ในการทำงานและดำเนินชีวิตอย่างมีสติไม่ประมาทและเป็นแบบอย่างที่ดีของเยาวชนครับหลังจากนี้จะกลับไปทำงานในวงการบันเทิงต่อไปก็แหงอยู่แล้วเพราะว่าเป็นบ่อเงินบ่อทองของเขา
ตอนนี้ก็ นั่นน่ะสิแต่ตอนนี้ก็เรียกกันไปก่อนว่าเป็นทิศเดช
ทิดเดชทิดณเดชน์ใช่
เอ
ครับ
อครับผมช่วงหน้าทั้งเด็ดทั้งโดนครับจะมีเรื่องราวอะไรนั้นพักสักครู่เดียวครับ